สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่า โอ้ ขึ้นแล้วพี่ หางวินวินจอกจนไหลริ้วๆ นะครับ FC สำหรับมื้อนี้ก็สิพา FC มาเบิ่งวิถีชีวิตของชนเผ่าไทข่านะครับ วิธีหาอยู่หากิน วิถีอีสานก็ได้นะครับ มื้อนี้ก็สิเป็นการลงปลาผ่าหนองคือเก่านะครับ ผมก็สำหรับเซียนก็สิเป็นเซียนคือเก่านะครับ กับสำหรับเซียนสอนนะครับ เซียนอิ่มหรือว่าเซียนเมี่ยง โอ้ย ขึ้นแล้วพี่ มันท่อน้ำฮ้อนพี่นะครับเนาะ กะมื้อนี้ก็เป็นหนองข้างหลังนะครับเนาะ หนองข้างหลัง เบิ่งแหน่ครับ ภาพนะ ภาพก่อนตึกกับภาพหลังตึก เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ วันนี้ดูภาพก่อนตึกก่อน ดูหนองก่อนนะครับ ลักษณะนี้เนี่ยเป็นความชาญฉลาดของเจ้าของหนองครับ อย่าเว้าดังครับ เพิ่นตั๋วคนมาเอาขี้เหงื่อขึ้นจากหนองสระเพิ่นนะครับ ค่าลงแหลงสะดุ้งคนละ 20 บาทนะครับเนาะ แต่สิ่งที่เพิ่นสิได้ก็คือสวะเพิ่นสิออกจากหนองเพิ่นเบิดเกลี้ยงงามครับ งามแบบใดครับ FC เดี๋ยวมาเบิ่งตัวอย่าง หนองนี่ผมบ่ได้มาครับเมื่อวานเนี่ย นี่เห็นบ่ เบิ่งใน FC หลังจากการลงสระแล้วหนองก็สิสะอาด เบิ่งนะครับ ขี้จอกขี้แหนเพิ่นเอาขึ้นนะพุ้นนะ FC อันนี้คือเขาเรียกว่าผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะครับเนาะ ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งหนองเกลี้ยงนะครับ สุดท้ายนะครับ แล้งมีนาเมษากระดูดกินปลาก็ได้อีกนะครับ ได้สามต่อ สามต่อครับ อันนี้ก็คือเป็นความชาญฉลาดของเจ้าของหนอง แต่อย่าปากดังครับ อันพวกลงปลาเขาสิบ่มาลงนะครับเนาะ เอา มื้อนี้เดี๋ยวเรามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ตอนนี้กะคนที่เพิ่นมาเบิ่งมาก่อนเนาะครับเนาะ เพิ่นกะซ้อมบ้อนขี้เงื่อนถ่าซะก่อนนะครับเนาะ ซ้อมขี้เงื่อนถ่า แต่ว่าความเป็นจริงนะครับเนาะ ยังรอเพื่อนๆ อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ไผสิหมาน ไผสิเป็นหมู่เป็นจ่า เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ เป็นไงพี่มื้อนี้นะ สิมาเอาปลาใหญ่บ่
เอาปลาใหญ่เด้อมื้อนี้ สิมาเอาปลาใหญ่เด้อ
เขาว่าจักบาทมื้อนี้นะ
ฮะ
ผืนจักบาท
บ่จักบ่ บ่เวียน 20 บาท 20 บาท
โอ้โห
20 จักสิได้ปลาหยังเลย จักสิหมานบ่หมานแล้วเนาะ
เฮ็ดเพียงในซ่อมสะดุ้งซะก่อน
แม่น ซ่อมสะดุ้งซะก่อน นานแล้วไม่ได้ลงนี่
เป็นอะไรมื้อนี้นะ
มื้อนี้นะ โอ้
อันใส่นี่บ่มื้อนี้นะ
วางตัวใหญ่คือกันแล้ว
อันนี้ใส่นี่บ่มื้อนี้นะ
นี่ได้ อันนี้ว่านี่ก็ใส่ อันนี้ได้
อันสอนได้ปลาค่อใหญ่ได้
เออ
โอ้
อันนี้ได้
เดี๋ยว จักบาทมื้อนี้นะ จักบาท จักบาท
20 บาทมื้อนี้นะ คนละ
20 บาทเหมือนเดิม
คือ 20 บาทเหมือนเดิม
แหจักผืนก็ได้บ่
เดี๋ยวก็แล้วแต่แล้ว แหกันผืนละ 20 คือกัน
สะดุ้งก็ 20
เออ สัก 20 หมด สวิงข้อยก็ยังให้ 20 นี่ข้อยน่ะ
สะดิ้งน่ะ
ข้อยบ่เขาแล้วข้อยให้แล้วสวิง
ข้อยมันมันละมื้อนี้เนาะ
เออ ข้อยก็ให้ 20 คือกันสวิงน่ะ
โอ้โห สะดุ้งครับ สะดุ้ง เขาเรียกปลากระจก เออ ปลากระจกนะครับ จื่อไว้เด้อ บ่แม่นปลาคาบของเด้อ เว้าใหม่ ภาษากลางเขาเรียกว่าปลากระจกนะครับ
ใช่บ่เนาะ ลงเทื่อละ 10
พื้นสามโตนี่ก็อยากเบิดเลยนะ
เอฟซี
ดูดนั่นเบิด ดูดนั่น เขาดูดเบิด
ปลาโต
เบิด โอ้ บอดไปขึ้นมากัน เออ
ผืนจักบาทมาเนี่ย ผืนจักบาทบ่ ผืนจักบาทมาเนี่ย 20 เหมือนเดิม โอ้โห
อยากได้กว่าหั้นมันก็บ่ได้แล้วเฮ้ย
เซียนใหญ่มาแล้ว
นั่นก็ฮื้อให้หมู่เอ้ยท่าน
เนาะ เบิ่งแน่นอนความบ่หก อ้าโต
ทางที่ดีเนี่ยให้หมู่
จักโมงมื้อนี้นะ อันหมายกำหนดการน่ะ
บ่รู้
ถามหมู่ก่อน ณ ตอนนี้ก็ 10 โมงครึ่งได้ เอฟซี เอ้ย
เออ เผื่อได้ตึกกะเที่ยงพุ้นแหละ
อื้อหือ ไอ้นิ้งเป็นอะไรมื้อนี้น่ะ กะว่า พ้อของอยู่บ่ มีของอยู่บ่มากั้นบ่ ฮะ มีบ่ อื้อหือ
ปีนี้เดี๋ยวน้องเพิ่งปานใด
บ่ปานใดบ่
ปีกายเขาว่ามันหลาย
น้ำมันยังบ่ขุ่นมั้ง ทำสนามไว้รองรับสะดุ้ง
ระวังด้วยนะนี่นะ มันตกอยู่นี่
ฮะ อันนี้เดี๋ยวสิบ่เอาออกแม่นบ่นี่
เอาออก มันสิมีคนอยู่อีก
โอ้โห
ผ้า ยายผ้าพอดีไปเอาผ้าอยู่
ไอ้พอดีไปเอาผ้าอยู่
ไปเอาผ้าสิพันนี่แล้วสิลงนี่
มันสิเป็นแปลนในจังทีหานี่เป็นนี่เนาะ
เออ
อือหือ ไอ้ซอน เป็นอะไรมื้อนี้นะ
เอาได้อีก
มาตรฐานบ่
ฮะ
หนองนี่มีของบ่
มี
ใหญ่บ่
โอ้ย ลา 3 ลา 4 พุ้นล่ะ
โอ้โธ่
มาเบิ่งเอามื้อนี้น่ะ มื้อนี้แน่ 2 โล 2 ยังบ่มา
2 โล 2 สิมาอยู่บ่
2 โล 2 กำลังสิมา เดี๋ยว 2 โล 2 มารู้เรื่อง
เราสิมาอยู่บ่มื้อนี้น่ะ โอ้ย
มันเว้าละเช้านี้อยู่ในนี่มือนั่นโป้นะ
เออ
เออ มันต้องมา
เสียขอนแก่นนั่นได้
เออ เสียขอนแก่นก็ต้องมามื้อนี้
โอ้โห เอฟซี ทางนี้มีการแก้หนาวแล้ว โอ้โห มันสิบ่หนาวตื่มซะบ่
เขาบอกว่าอยู่ได้นะ มันนี่พุ่นมันสิขว้างเร็วตื้อ
อื้อหือ เอาโลดได้เขาว่า
จองพื้นที่
อื้อหือ
ขว้างก่อนได้ก่อนได้เฮ้ย ขว้างก่อนได้ โอ้ อีหลี เออ กุญแจรถนี่บัดแล้ว เราบัดค่อยส่งซิกแล้วไปเอาแหข่อยเด้อ
เจ้าใหญ่กว่าแหข่อยเนาะ
โอ้ย 9 ศอกพุ้น
อันนี้ 7 ศอก
ใส่ของเจ้าน่ะ อันนี้บ่ เฮ็ดได้ก็อันนี้ความหมายว่า
ตากแห้ง
ตากแห โอ้โห
ตากแห
โอ้โห
ตากแห ตากแห
จักบ่ยุงสิกัดปลา
กางมุ้งให้มัน
เออ กางมุ้งให้มัน
อื้อหือ
แต่บ้านนี้ไม่ได้เฮ็ดอันนี้หรอก
นี่เห็นบ่ครับ เอฟซี จุดประสงค์ของเขานะ เจ้าของหนองเขาอยากได้หนองสระแปน
ประตูสิกวมดอนนี่ประตู
เฮาบัดบ่ทันโจ บัดเฮาบ่เฮ็ดไว้เลยนี่
เอฟซี กะตอนนี้ก็ลงแล้วนะครับ เห็นบ่ครับ มื้อเช้านี่หนองหกๆ นะ เขาแผนเจ้าของหนองแปนเอิ้นเติน เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งว่าผู้ใดหมานแน่แล้วเนาะครับเนาะ กะพอดีมีอันเวียกนิดหน่อยเนาะครับ แล้วก็บ่ได้เห็นบรรยากาศเขาเอาปลาขึ้น รอบนี้เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ปลาใหญ่ ไป เป็นจั่งใด โอ้ ปลาบู่พี่น้อง
เดี๋ยวติดปลาเรือติดคนละขึ้นไปพร้อมล่ะ
เออ เอาได้ก็ได้ ของแท้ ผมว่าอยู่นี่น่าจะมีของได้เนาะ พุ้นน่ะ เพราะว่ามันหกเด้ อ๋อ หอยปังบ่นั่นน่ะ ปังหรือเชอรี่ เชอรี่ปัง เชอรี่ปังไปเลย อื้อหือ เซียนเก่านะครับ อันนี้เขาเซียนเก่ามาเป็นตระกูลเลยนะครับ เป็นไก่กับไก่หมานทั้งเหล่าเลย เนาะ <laughs> เซียนเก่าตระกูลหมานได้นี่ ทั้งหมดเลยนะครับนี่ เขาหมานนะครับ เขาหากินเป็น เขาหาปลาหาหยังเป็นนะครับ ตระกูลนี่ครับ ตระกูลพ่อหลงนี่ เก่งได้หาปลา หมู่บ่ได้นี่เพิ่นต้องได้อันน่ะ เซกึม นี่ยา ของแท้
อย่าพาไล่ อย่าพาไล่ มาพร้อมกันก่อน
เออ
ยู่เข้าไป ตีนแหยู่เข้าไป ตีนแหยู่เข้าไป เดี๋ยวจะเข้า จะเข้า ยู่เข้าไป ตีนแหเลย ผมลงอันพวกนี้นี่ มันตีนแห
เพียงปลาเพียงดิ้นดุดๆ เทิงพุ้นน่ะเฮ้ย ออกจากเส้นน่ะกึม โอ้ ปลานั่น ปลากด
นี่ นี่ ไปนี่ ไปนี่ มันเป็นไรเองนะ เฮาเต็งตีนไว้แหไว้อยู่นี่ แหนี่เด้เต็ง มันทั้งพุ่นแฮงกว่านี่ นี่ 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 น้ำกูนี่ คุบนะแม่ นี่น้ำกู น้ำกู น้ำกู ได้บ่
เรียบร้อย
ค่อหรือปลาดุก ค่อตัวนี้
ปลาดุกเลยตามมาออกไปพวกมันแต่นั่น
โอ้ ดี สุดยอด สุดยอด เออ
เขาเต็งไว้อยู่นี่แหละ โอ้ย มันแฮงกว่าทางนี้ ทางนี้มันเนี่ยมันขึ้น เป็นงูเข้ามาเลย ตีนแหงูเข้ามาเลยแม่ งูมาดูขึ้น งูเข้ามาแล้วเปิด ว่าตัวใหญ่กว่านี้แล่นต่ำ งูเข้ามาเลย ว่าเฮาเหยียบไว้ เฮาบ่ได้ยับเลย เฮาเหยียบแห
สุดยอดแล้ว
รอดออกมาได้ได้ เขาว่าตัวใหญ่แล่นต่ำคือน้อย โอ้ ว่าแล้วบ่ ไปปังได้ บ่ได้นับ บ่ได้นับ บ่ได้ว่าแล้วบ่แหน่ะ
นับปลาค่อตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ย กูรอแต่บักใหญ่แล่นตามผมมา ฮอดสิแห แม่นมันฮอดบ่ ยู้เข้ามา ตีนแหยู้ก็มันไปฮอด นี่บ่ได้ฮุบขึ้นเบิดแหนี่ ยู้ไปฮอดกัน
มาหาแล้วนะ เอาพุ่นไปสนมเลยบ่ไอ้หนัง
มันบ่มีนั่น มันบ่มีขี้ดิน
โอ้ มันเป็นผู้เดียวบ่ได้เด้นี่ บ่ทันเด้นี่ กึ้มไปได้อีกแล้ว
โอ้ ผู้เดียวบ่ได้เลยแล้ว
โอ้
ผู้เดียวบ่ได้เลย โอ้ย มันกองพลิกบ่ได้ มันเป็นคลื่นแฮงนะ ไปพูดเอาตัวนั้นไปแล้วแม่ ทางนี้แฮงแท้แล้ว ของไปทางนั้น เอาของมานำ โอ้ย ตัวนี้มันเป็นจมมันจังหวะเฮ็ดตีนแห่ได้ที่ไหนเฮ้ย ปวดแตก
บ่งอกหลังจักเทื่อ บ่ทันเดี๋ยวสิแม่นเนาะ บ่คือ อันนี้รถตัวใดก็เซ็ตตัวนั้น
พอได้ พอได้ น่า มันก็เส้นเดียวอยู่ เออ มันหมุนก้นเนาะ มันขึ้นได้ มันมีได้ เดี๋ยว โอ้ มันโอเคเลยเดี๋ยวนี้นะ หาหัวมันเลยนะ เห็นแล้วหัวมันเลยบัดนี้ ยันลงไปเลย
ดุกได้มันยันได้มันจับมือได้ โอ้
ยังอยู่ในแหอยู่เลย
ตึงอยู่บ่ไอ้นาง
เออ พอดีกำ
พอดีกำ นอน
มันไม่คล่อง ย่างบ่ได้ ไปบ่ได้ มันเพิ่ง
โชว์ โชว์ โชว์หน่อย โชว์หน่อย ยกหน่อย นี่ พอดีกำครับ เอฟซี โอ้ มีแต่ตัวงามๆ เนาะ อือหือ เจออีกแล้วครับ เอฟซี เจออีกแล้วพุ้น น่า ปลาดุกครับ ดุกครับ ดุก ดุก หนึ่งดุกอีก แน่นอนว่ะ อื้อหือ
บ่แม่นลัดปลา ข้อห้ามตัวหนึ่ง
ห้าม อื้อหือ
คนน้อย บ่น้อยเลยนะ ห้าม
ล้อมันออกมาจากนี่บ่อันนี้นะ เตรียมดึกนี่บ่ ถ้ามันปูดออกมานี่มันเรียบร้อยบ่หนู เพราะว่าซ่อนแห ถ้ามันดงออกมานี่เรียบร้อย
มันจะลุ่มเท่ากับได้ มันรอดออกไปเลย
เออ
บ่น้อยก็ได้นะ วางตัวหน้าบ่
ฮะ บ่อนบ่ บ่น้อยนะ โทษ โทษ โทษ
บ่ได้สอง บ่ได้บาทเดียว
อ๋อ ไปเบิ่งก่อน ของใหญ่เด้ เซียนน้อยพอได้ ว้าว อุ้ย บักใหญ่ครับ เอฟซี คุณอ่ะ น่ะ เป็นสียาวบ่ โอ้ย ได้ว่าปากกา โอ้โห ระดับเซียนสอนเฮ็ดแล้ว
โอ้ย ขี้ตั๋วก็เป็นเนาะ ห้าคนเลย
เอ้ย
เวียดนามใส่หมวกมาเนี่ยฮะ ตั๋วหมู่ก็เนาะ
แน่นอนว่ะ อ้าว อ้าว
ได้แล้ว หักเงี่ยงแล้ว หักเงี่ยงแล้วบัด
นิ้วมือบัดคาตา
โอ้
หักเงี่ยงแล้วบัด
บ่เป็นหยัง คันนิ้วมือคา คันหัวโค้ยคาน่ะตาย
แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ประเทศอินเดีย ว่าพ่นลงไปแล้วโปโลขึ้นมาแล้วเปลี่ยนสีเลย
หักเงี่ยงแล้วเนาะ
โตดุกบ่หง
กูรู้ว่าสิถ่าเบิ่งมันบ่อนอีก กูบ่ได้เห็นแล้วบาดนี้มันเสร็จแล้ว
เพราะมันยังข่าวมันมียอดใจไม่ถึง
ฮะ
ไม่ได้บัดนี้ออก
แม่ แม่ ถุงแยงนะแม่
ออกทางใต้พื้นมันมาหมดแล้วทางตีน
แม่ ถุงแยงก็ถือเอานะแม่
ได้ยินนำ
บ่ได้ยินนะหั่นน่ะ
ไปหามัดหมดแล้วน่ะ พุ่นน่ะ สิยากแท้เนาะ เอาพี่ ซอยบ่เฒ่าไหมนี่ พุ่นน่ะ มุดอีกแล้วเลย เอาแม่ตาแหแม่ มุดอีกแล้ว ตะลุนมุดอีกแล้ว มุดอีกแล้วหั่นนี่ นั่นน่ะ
เรื่องว่าแหกลัวบัว หักคอเอา
พุ่นน่ะ เพิ่นเอาปลาอยู่ เอ้า มุดอีกแล้วฮะ สามแล้วบัดนี้ เอ้า
จมเลยบาด
ปลาหลุดแล้วหั่นเนาะ ปลาหลุดมือแล้วเนาะ
กำบ่หุ้มเว้ย
กำบ่หุ้ม กำบ่หุ้ม
กำบ่หุ้ม พุ่นน่ะ บ่ห่วงไป ไปเอาห่วงอีก ห่วงอีกก่อน โต
มันหลุดมือมานี่ เฮาขว้างมันเป็นปลามือสอง ปลาโลบ่ขาดเลย
ยกหางนะแม่
อื้อหือ ดุก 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 ปาดโต ปาด เหลืองขนาดเลย
เขาเอาเลยแล้วบาด
เหลืองขนาด เหลืองขนาด เอฟซี คุณน่ะ โอ้โห ล็อกเลยไม่หักเหงี่ยงเลยนะครับ
หักบ่ได้ มือเขาบ่มีแฮงครับ
สุดยอด สุดยอด